ดีครับ วันนี้มีหัวปลี <laughs> มีไก่ ครับส่วนของกระดูกน้ำเดือดและ ไก่ลง คุยกันเยอะ มีแต่ ใบมะกรูดลงสักหน่อย ฉีกลงไป ต้มไก่ตักฟองทิ้งนิดนึงนะครับเป็นการล้างไปในตัว เมนูอะไรยังไม่บอกเดี๋ยวรอดูแล้วกัน รอชม ใช้เวลานิดนึงครับขั้นตอนนี้แป๊บหนึ่ง นะฮะ เอาละครับหลังจากหนึ่งเดือดตักฟองทิ้งเราก็เอาข่าลงครับผ่ากัน ไม่แก่มาก ไม่อ่อนมาก ตะไคร้ลงครับ หอมแดงนะครับปอกเปลือก เด็ดหัว เนี่ยมันเจียวกัน เลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครบ อืมอืม แตกเลยครับ อันนี้เป็นผักชีต้นหอมนะครับ เครื่องเคียง ขอให้เดือดผุดๆเลยนะครับเพื่อจะใส่ หัวปลีที่แช่มะนาวไว้นะครับหัวปลีเป็น เป็นปลีกล้วยน้ำว้านะครับเราหั่น ตามชอบนะครับผมหั่นฉลับ แล้วก็แช่น้ำมะนาวนิดนึงนะครับก็คือแช่น้ำนะครับแล้วบีบมะนาวไปหน่อยไม่ให้เขาดำนะครับ เอาละครับ ไก่เราก็เริ่มสุก <coughs> พอควรนะครับ ใส่กะทิเลยครับหัวล้วนๆตามชอบนะครับ ประมาณ ไก่นี่ใช้สะโพก สามชิ้นสับ ไก่ก็ประมาณครึ่งโลนะครับ กะทิก็ครึ่งกล่อง ครึ่งขวด ครึ่งขวด ลงไปนิดนึงให้เขาเดือด แตกมันพองาม เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันครับ แล้วก็ใส่หัวปลี เมนูนี้ไม่ได้ทำมานานเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะครับเอาหัวปลีลง ลองทำตามดูนะครับ แค่ต้มข่าไก่ดีๆนี่เองนะครับแต่เราใส่ หัวปลีกล้วยลงไปด้วย เพิ่มรสสัมผัสเพิ่มความเข้มข้น ของน้ำที่เราทานครับ ปรุงรสครับรอเดือด <coughs> คราเดียวกันเลย เตรียมตาลโตนดไว้ นี่ น้ำมะขามเปียก ผมจะใส่ประมาณ หนึ่งทัพพีนะครับ หนึ่งช้อนข้าวสองช้อนข้าวตามชอบเลยครับ เมนูนี้ต้มข่าไก่จะหวานนิดนึงหวานนำนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะครับ หวานด้วยน้ำตาลโตนดนะครับ หวานด้วย กะทินะครับ แล้วประกอบกับ น้ำมะขามเปียกนั้นเป็นตัวชูรสนะครับเป็นตัวชูรส ต่อมรับรสที่ลิ้นเรา ถูกโฉลกกันเหลือเกินกับน้ำมะขามเปียก เดี๋ยวผมเหลือพริกทอดอีกอันเดี๋ยวค่อยใส่นะครับเตรียมไว้ก่อน รอไก่เปื่อยรอหัวปีเปื่อยพอควรครับ นี่เราผ่านไปประมาณห้านาทีนะครับ จำได้ไหมครับผมเคยบอกเคล็ดลับไว้ว่าวิธีดูไก่สุกไม่สุก ให้ดูตรงข้อกระดูกเขาครับ ตรงข้อกระดูกเขาเนี่ยเขาจะ ล่นเข้าไปนิดหนึ่งนะครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับล่นเข้าไปแบบนี้นะครับ ปลายทัพพีนะครับล่นเข้าไปอย่างเงี้ยถือว่า เริ่มเปื่อย นะครับ เอาละครับผมก็เติม ผักชีต้นหอมต้นหอมผักชีลงไป สีเขียวมาแล้ว ครับ ได้พริกทอด บางคนใส่พริกขี้หนูสดก็ไม่ว่ากัน นิดหนึ่งนะครับอีกแป๊บนึง บางท่านตักขึ้นเลยนะครับชอบผักแบบนั้นก็ได้นะครับผมขอให้ ขยี้พริกสักนิด เสร็จแล้วผมมีน้ำพริกเผาอยู่นะครับ เมนูที่แล้วจำได้ไหมครับหอยลายผัดน้ำพริกเผา เรามีน้ำพริกเผาเหลืออยู่ประมาณนี้ลงมาครับ เพิ่มสีสันให้น้ำแกงของเรา อืมขึ้นมาเชียวครับเจอพริกเผาเข้า เอาละครับหัวปีเปื่อยไก่เปื่อย ได้ที่ทุกอย่างครบเรียบร้อยครับ นี่คือต้มข่าไก่ แต่ไม่ธรรมดาตรงมีหัวปีครับแล้วดูสีสันแกงครับสุดยอดครับ